สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
Ladies and gentlemen, today Thai Study would like to present Asian Way National. To make it easier to understand, we will present Thai language Asian Way National.
แลกกัน ขอเข้าเนื้อหานิดนึงนะครับ แต่ละประเทศมีเอกลักษณ์ วัฒนธรรม และประเพณีที่แตกต่างกันไป อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ประเทศไทยก็จะเป็นหนึ่งในอาเซียน ที่จะต้องแสดงเอกลักษณ์ประจำชาติ เพื่อเป็นที่รู้จักในสมาคมอาเซียน และทางสาขาไทยศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเอกลักษณ์ในแต่ละประเทศ คือการแต่งกาย จึงได้นำเสนอโชว์อาเซียน Way National ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
Now, we would like to present Thai Study to Fashion Show.
Thailand show your hand. เชิญ
ชุดประจำชาติประเทศไทย คือชุดจักรี เป็นชุดไทยที่ประกอบด้วยสไบเฉียง ใช้ผ้ายกมีเชิงหรือยกขึ้นทั้งตัว มีชายพกใช้เข็มขัดใช้คาด ส่วนท่อนบนเป็นสไบ ความสวยงามอยู่ที่เนื้อผ้าและการเย็บรูปทรงของผู้ที่สวมใส่ค่ะ
ลาว show your hand. เชิญ
ประเทศลาว ผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่นใส่เสื้อแขนยาวทรงกระบอก สำหรับผู้ชายจะมักแต่งกายแบบสากล ใช้โจงกระเบนสวมใส่เสื้อกระดุมนอกเจ็ดเม็ดค่ะ
อินโดนีเซีย show your hand. เชิญ
สำหรับประเทศอินโดนีเซีย โบโคโบยา เป็นชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียสำหรับผู้หญิง มีลักษณะเป็นเสื้อแขนยาว ผ่าหน้า กลัดกระดุม ตัวเสื้อจะมีสีสันสดใส ปักฉลุเป็นลายลูกไม้ ส่วนผ้าถุงที่ใช้จะเป็น ผ้าถุงแบบบาติกค่ะ
บรูไน show your hand เชิญ
สำหรับชุดประจำชาติของบูยาบรูไนผู้หญิงเรียกว่าบาจูกุรุงคล้ายกับชุดประจำชาติของประเทศมาเลเซีย ผู้หญิงบรูไนจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส โดยมากมักจะเป็นเสื้อผ้าที่คลุมร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าค่ะ
มาเลเซีย ออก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 ไป
ชุดประจำชาติของมาเลเซีย ของผู้หญิงประกอบเรียกว่าบาจูกุรุงประกอบด้วยเสื้อคลุมแขนยาวและกระโปรงยาวค่ะ
เมียนมา เชิญ
ลองยี คือชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศพม่า โดยมีการออกแบบในรูปทรงกระบอก มีความยาวจากเอวจรดปลายเท้า การสวมใส่ใช้วิธีการขมวดผ้าเข้าด้วยกัน โดยไม่ม้วนหรือพับขึ้นมาถึงหัวเข่าเพื่อความสะดวกในการสวมใส่ค่ะ
สิงคโปร์ เชิญ
สำหรับชุดประเทศสิงคโปร์ ชุดประจำชาติจะแตกต่างออกไปตามเชื้อชาติของชาวสิงคโปร์ ได้แก่ จีน มาเลย์ อินเดีย และชาวยุโรปค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญคุณประทีปแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
Thank you. อ่ายังไม่จบครับยังไม่จบวันนี้เรามีสปอนเซอร์ของไทยศึกษาเยอะมากอะครับอ่ะขอแนะนำตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับมาจากเอ่อประเทศฝรั่งเศสนะครับ วายจากประเทศฝรั่งเศสตามองนากูหาพ่อหล่อ
แปลว่า แปลเป็นไทยให้หน่อยได้ไหม
ภาษาไทย มันจะเหมาะหรือเปล่า
คิดว่าเหมาะนะคะ บางคนไม่รู้ภาษามาเลย
โอเคเป็นภาษาไทยเป็นว่า มองหน้ากูหาพ่อ อ่าโอเคโอเคได้งานหนึ่งนะครับ ยาอมโบตันปากหอมอมยาปากหมาอมตีน
อันนี้ต้องแปลไหมเอ่ย
และอีกอันหนึ่ง
อันนี้ต้องแปลไหมคะ
นะ คงไม่ต้องเปย์แล้วครับ
ไม่ต้องแปล โอเคค่ะ
แล้วขออีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือ เลิศจุกเสียบแน่นชายยาท่าน้ำขาวตาตะวันใส่ที่คาดผมขอบคุณครับ
ค่ะ
เราไม่อยากกดเลย